สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา นะ บัดนี้ มาถึงในรายการแล้ว ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงรายการกันไปแล้ว นะ กดแชร์ออกไป
อะไรนะ
ท่าน
สห สห
ก็ใช่ไง
หรืออะไรนะ
สหไง นะ เดินทางมาถึงรายการ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นครับ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ
กดไลค์กดแชร์
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปตอบ1ข้อ1คำถามนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถาม2พยางค์นะคะ การงานมีปัญหาการงานเรื่องอะไรถามเจาะเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะการเงินมีปัญหาเรื่องอะไรถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ อย่าถามแชร์แล้วโอ้การงาน หรือแชร์แล้วโอ้การงานจะเป็นอย่างไรบ้างคะอย่างนี้เหมือนกันอย่าถามนะคะ
มาแล้ว
คุณนุ่น37หนูจะได้เป็นแฟนกับณกรหรือสราวุธคะ
คือมันเป็นสอง
คนไหนจริงใจกว่ากันคะ
เราดูแค่ใบเดียวครับดูแค่ใบเดียวครับ
อันนี้ดูไม่ได้ค่ะแบบนี้ต้องดู6ใบนะคะ คำถามแบบนี้ละเอียดเลยนะคะควรดูส่วนตัวนะคะ อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ตอบ1ใบ1ข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ ความรักนะคะ เขาขอสถานะไปทำไมล่ะแบบเนี้ย
ก็สุดท้ายแล้วมาดูส่วนตัวดีกว่ามันชัดกว่าไง
คำถามแบบนี้
ต้องดูส่วนตัวเพราะคุณถามสองคนซึ่งเราดูแค่กันเดียวมันประจานทั้งหน้าไม่ดี นะแชร์แล้ว
คือแบบเนี้ยเอาละเอียดเลยเอาแบบว่าตัดสินใจได้เลยแล้วแบบว่าไม่ต้องดูแบบ ไปจ่ายค่าครูอะไรเลยแบบว่าถามกะแบบว่าคุ้มเลยอะครั้งเดียวอะ
คือคำถามเนี่ยพูดตรงๆเลยนะคุณจะคบใครสักทีเนี่ย คุณเอาแบบว่า
คุณยังไม่ลงทุนเลยเหรอ
เอาแบบให้ละเอียดเลยนะ นะจริงๆนะการทุ่มทุนสร้างสูงสุดพิเศษโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานเนี่ย นะ
หรือไม่ก็เปลี่ยนคำถามก็ได้ค่ะ เปลี่ยนคำถามได้เพราะแชร์แล้วนะคะ
คือ คำถามมันไอ้นี่ไงมันถามถึงสองคนแล้วเราตอบแค่ใบเดียว นะ
บอกแล้วคำถามแบบนี้ต้องดู6ใบค่ะคนละ3ใบเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวใครอยากดูแบบเปิดกล้องนี้จริงๆนะ ตามไปดูอาจารย์โอ้ก็ได้นะคะ ที่ แอปพลิเคชัน Holo World นะคะ ดูทางวิดีโอคอล วันนี้มีคนมาถามอย่างละเอียดเลย ทั้งหมด 16 นาที เปิดกล้องเห็นหน้ากันด้วย อาจารย์โอ้ชื่อยิปซีโอสิริกรนะคะ ในนั้น
มานะมา
รหัส 768 ค่ะ แอปพลิเคชัน Holo World รหัส 768 นะคะ ยิปซีโอสิริกร
ทุ่มทุนสร้างนะครับนะ
คุณปุยนุ่นจะ แชร์แล้วนะคะ แต่จะถาม เปลี่ยนคำถามก็ได้นะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้ว ชื่อเล่น
แชร์แรง
อายุคำถามค่ะ ถามได้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์นะคะ คุณจุ๋ม 45 แชร์แล้วจริงๆนะคะ จะได้ค่านายหน้าไหม มิถุนาคม เอ้ยเดี๋ยวนะมิถุนายนนี้
เราดูแค่3วันนี้ครับดูแค่3วันนี้นะ
ดู 3 วัน
3วันนี้จะได้ไหมไม่ได้ครับ 3วันนี้ไม่ได้ครับพูดตรงๆนะจากหน้าไพ่
ไม่ได้
นะว่า3วันนี้เด
ดู 3วันเท่านั้น
ส
ใครถามอย่างอื่นก็ถือว่า ฟรีไปนะคะ เพราะเราบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าดู3วันแล้วไปบอกป่ะ
บอกแล้ว ดู3วันนี่ก็ยังบอกอยู่เลยตอนนี้นะ เดสนะ รู้จักไหม เดสนะฮะ
ให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนในเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ แชร์แล้วจริงๆค่ะ คุณวันเดอร์นะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,900
อาจารย์ดูทุกวันนะไม่ต้องกลัวนะ วันนี้ถามไม่ได้อย่างใจเอาพรุ่งนี้มาถามใหม่ก็ได้ค่ะ แต่คนละคำถามกันนะ
9,900
จะถามทุกวันคำถามเดิมยังได้เลย แล้วแต่เลยนะ
99แชร์ นะอย่าลืมครับ
เมื่อก่อนคนมาถามทุกวันอะแฟนหนูโดนของไหมคะหรือเปล่าคะ จำได้มีอยู่คนหนึ่งถามทุกวันเลย แฟนหนูโดนของไหมคะ แฟนดูโดนของหรือเปล่าคะ ถามทุกวันเลย
9,000
อาจารย์ท็อปจำได้บ้างไหมใครถามทุกวันนะบ้างอะเรื่องอะไร
มีเยอะแยะถาม
เรื่องอะไรบ้าง
แฟนหนู โดนของไหม
อ้าวก็ซ้ำกับอาจารย์โอ้
แฟนหนูจะกลับมาไหม
กลับมาไหม
แฟนหนู กลับมายัง กลับมาวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหน
มันเพลียแท้เนาะมันเฉาๆไงก็ไม่รู้
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
เดี๋ยวคืนนี้ชงโจ๊กกิน
คนละ 9,000 999 แชร์เพียงเท่านั้น
ส้มค่ะเบนรู้สึกอย่างไรกับเราคะกว้างมากเลยนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าดีหรือร้ายแค่นี้นะในเมื่อมาคว้างก็ไปคว้างรู้สึกดีมีเมตตามหานิยม
เขารู้สึกถูกชะตากับเรารักเราชอบเราถ้าเราชอบเขาอะเขาก็ชอบเรานะคะ คุณฟางหรือฟางอะ ฟาง27แชร์แล้วนะคะว่างงานดวงการงานเป็นยังไงบ้างคะเหมือนกับที่บอกเป๊ะ
ว่างงาน ถ้าไปสมัครงานก็ได้งานอ่ะบอกได้แค่นี้นะคุณไปหาสมัครงานไว้ก่อน นะ กดแชร์ออกไปแซ่
การงานเป็นยังไงบ้างคะ
เร็วไปหาสมัครงานไว้เดี๋ยวก็ได้งานนี่เรื่องจริง นาทีนี้
ว่างงานแล้วคุณหางานหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นเขาจะบอกแล้วว่าไปสมัครงานไว้จะได้งานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย พูดถึงถ้าว่างงานเราไม่หางานดวงการงานจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
หาได้
หาได้นะ ดวงคนนี้หาได้
มีเมตตามหานิยม
แล้ว เขาหาไหมเนี่ย
ก็มันอยู่ที่เขาอะ
ใช่ค่ะหางานนะ
ไปหางานไว้
มันแปลกๆไงดวงการงานเป็นยังไงบ้างคะว่างงานอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินดูมัน
ดูมันเหมือนกับ ไร้วี่แวว
แต่มันมีวี่แววอยู่นะคะ จะได้งานอ่ะอาจารย์ท็อปว่าแล้ว น่าจะเกี่ยวกับต่างชาติไหมเกี่ยวกับอะไรบ้างไหม เป็นรูปลูกโลกอ่ะ
แล้วแต่
เดี๋ยวว่าเกี่ยวกับการศึกษา แต่น่าจะได้2งานหรือเปล่า คุณจุ๊บไม่แชร์ค่ะ
กด
ดู3วันนะคะ บอกก่อนนะดู3วันนะคะต้องแชร์ก่อนนะคะ คนอื่นแชร์แล้วเห็นไหมคุณยังไม่ได้แชร์อยู่คนเดียวคุณจุ๊บนะสิริ สิ
นะ ถ้าเขาแชร์เราก็จะอ่านให้แต่ถ้าเขาไม่แชร์เราถือว่าสละไปเองโดยอัตโนมัติ นะ ดีไหมวินวินนะนะ
จุ๊บ32เดือนกรกฎาคมเอาแน่ใจนะ3วันนะคะ
เราดูแค่3วันนะครับนะ
บอกแล้วนะดู3วันนะ เอาแน่ใจนะเอาคำถามเนี้ย
ดูแค่3วันเอามาว่ามาเลย3 วันนี้
เดือนกรกฎาคมสอบบรรจุได้ไหมคะ
ดูแค่3วันนี้ครับนะว่าไพ่เป็นยังไงไม่ได้อะไรเลยครับ3วันนี้
ไม่ได้ค่ะ
เราดูแค่ราย3วันถ้าคุณอยากดูกรกฎามาข้างหลังครับ
บอกแล้วไงดู3วัน
ต้องมาข้างหลังครับถ้าจะดูกันถึงเดือนกรกฎาต้องมาดูข้างหลังส่วนตัวกับผมอาจารย์ท็อปเพียง 1,500 บาทถูกๆดีๆนะและ 3,500 บาทถูกๆดีๆส่วนอาจารย์โอนี่สตาร์ทที่100 บาทเท่านั้นนะมาได้นะ rate เรามีนะแต่สำหรับผมอะ ยังไงก็ได้นะ
อาจารย์ท็อปเขาดูแนวจิตสัมผัสนะคะถ้าอยากดูแนวแบบว่าสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยดูอาจารย์ท็อปได้นะ แต่ถ้าเรื่องทั่วๆไปการงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไพ่ยิปซีได้แต่ถ้าอยากดูแบบสื่อสัมผัสสิ่งที่มองไม่เห็นไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพดูกับอาจารย์ท็อปนะคะ
เมตตามหานิยม
ไปกันหมดแล้วมั้ง
อ่ะไปแล้วดูเวลาดิน่าจะ
มีอยู่3คนใครอีกคนนึง
มี ไม่รู้สิ เมตตามหานิยม
รู้สึกมันไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีอะไรอะ
มันแปลกๆใช่ไหม
ท้องมันไม่นี่ไง
โหวงต้องกินอะไรเยอะๆต้องมี นะ เอาละถ้าไม่มีใครก็เดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้วนะเดี๋ยวโชว์ป้ายก่อน ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ประธานสูงสุด Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
โอ้เน้นจัง
0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครู
ตามนี้ครับ
รับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะคุณพลอยนะคะ29ถ้าเราตัดจบกับพี่ตา เขาจะยอมปล่อยเราไหมคะ
นี่มันเป็นคำถามไอ้นี่เราดูให้
เลิกกัน
มันดูให้ไม่ได้คำถามแบบเนี้ย
คำถามเลิกกันเราไม่ดูนะคะ
ถ้าจะดูต้องมาดูข้างหลังครับนะต้องเริ่มคำถามละ100 บาทครับอาจารย์โอซึ่งเราดูข้างหน้านี่ไม่ได้ถ้าคำถามเลิกกันน่ะ
ใครเลิกกันมาถามเราเดี๋ยวเราโดนด่านะ
มันดูให้ไม่ได้ มันโดนด่ามันดูให้ไม่ได้นะเวลาพวกคุณมาถามพวกเราเนี่ยผมมาโดนมี
เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะถ้าอีกคนเขารู้แล้ว
เขาจะด่าหมอดูเอา
เราก็ไม่รู้เขารู้จัก
ไปละ
อะไรอย่างนี้หรือ